ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนลง Resource Pack แบบ ไม่ต้องใช้แอปอะไรนะครับ เพราะบางคนก็เออลงใช้แอปมันก็ยุ่งยากไง วันนี้ผมก็จะมาสอนแบบ วิธีง่ายๆให้ละกันแบบไม่ต้องแบบย้ายไฟล์นู่นย้ายไฟล์นี่นะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยไป ก็มาถึงในหน้าของการสอนแล้วนะครับผม อย่างแรกที่ทุกคนต้องมีเลยก็คือแบบตัวจัดเก็บไฟล์นะครับ ซึ่งมือถือทุกเครื่องก็น่าจะมีอยู่แล้วแหละเออไม่ใช่น่าจะมันมีทุกเครื่องเลยแหละเออก็ให้ทุกคนคลิกมาเลยนะครับผมมันก็จะได้หน้าแบบนี้นะพอได้หน้านี้แล้วนะครับ ก็ให้หาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ พอเจอหน้าดาวน์โหลดแล้วนะครับ ผมก็ให้คลิกเข้ามาเลยนะครับ พอคลิกได้แล้วจะเป็นหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับผม ก็ ผมก็ไม่ได้ไปโหลดไฟล์มานะเป็น Resource Pack นะพอทุกคนมาหน้าหน้านี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ให้ทุกคนกดค้างไปที่ไฟล์นะครับ ไฟล์ที่ทุกคนได้โหลดของ Resource Pack มานะก็กดค้างไปเลย เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเห็นตรงไข่ปลาสามจุดด้านขวาล่างมือนะครับ ก็ให้กดคลิกเข้าไปเลย มันจะมีคำว่าเปลี่ยนชื่ออยู่นะครับผม บางเครื่องก็ไม่เหมือนกันนะครับผมก็ต้องให้หาดูดีนะครับผมหาดูดีๆ โอเคครับผมพอมาได้หน้าเปลี่ยนชื่อแล้วครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ลบคำว่าจุด ZIP นะครับผมลบออกไปเลย แล้วมันก็จะได้แบบชื่อเท่านี้นะครับผม แล้วก็จะเห็นติ๊กถูกมุม ขวาบนนะครับ ก็ให้กดไปเลย แล้วมันถามว่าคุณต้องการเปลี่ยนไฟล์นี้ใช่หรือไม่ คุณก็กดไปเลยครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผม ก็ให้กดตรงที่ไฟล์ของเราอีกที นะครับ กดไฟล์ที่เราอีกทีเดี๋ยวผมขอกดใหม่แล้วกัน กดเลยนะครับ กดตรงที่ไฟล์อีกที อันนี้เลือกอันไหนก็ได้นะครับผม พอถ้าเรากดเลือกในสีอันนี้นะครับผม มันก็จะขึ้นมา ให้เราเลือกเป็นตัวเกมนะครับ เลือกเป็นตัวเกมของเรานะครับ แล้วทีนี้นะครับ มันก็จะเด้งมาหน้าของเกมเรานะครับ ก็รอยาวๆไป ก็มาในหน้าของตัวเกมแล้วนะครับผม มันก็จะขึ้น import นะครับ แต่ผมตัดคลิปแบบไม่ให้จอมันดูง่ายมันก็บักๆนิดหนึ่งก็ทนไปนะครับ กดตรง setting นะครับ ก็คือการตั้งค่า แล้วก็ให้เลื่อนหาคำว่า resource pack เลยนะครับ โอเค กดไปเลย อ๋อ โอ้ย ของผมมันบั๊กว่ะ ผมขี้เกียจออกเกม เดี๋ยวผมขอไป กดในหน้าของสร้าง map แล้วกัน มันจะได้ไม่บั๊ก โอเค กดสร้าง map ก่อน เพื่อหา resource pack ครับ อืม โอเค มาในหน้าของสร้าง map แล้วครับ นี่ก็ก็เลื่อนหา resource pack นะครับ นี่ครับก็ขึ้นแล้วนะครับผมที่ที่ผมเพิ่งลงเมื่อกี้นะครับเนี่ยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมเลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้ผมสอนอะไรก็ รอด้วยนะครับผม ก็บ๊ายบาย